กาญจนบุรี สุดฮา อาชีวะกาญจน์ จัดแข่งกินเค้กและท่องสโลแกนเค้กในช่วงเทศกาลเค้กปีใหม่ และมีการตั้งร้านจำหน่ายเค้กแสนอร่อยหน้าวิทยาลัยสร้างรายได้ให้กับวิทยาลัยและนักศึกษา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วิทยาลัยอาชีวศึกษากาญจนบุรี ได้มีการจัดกิจกรรมประจำปี เป็นเทศกาลเค้กปีใหม่ ภายในวิทยาลัยมีการแข่งกินเค้กขนาดหนึ่งปอนด์ ใครกินหมดก่อนเป็นผู้ชนะ และมีการท่องคำขวัญสโลแกนเค้กสุดแปลก โดยจะให้นักเรียนลากเสียงคำว่าเค้ก ใครลากเสียงได้ยาวที่สุดคนนั้นเป็นผู้ชนะ โดยมีตัวแทนแต่ละระดับชั้นส่งเข้าแข่งขัน สร้างความสนุกสนานและเสียงหัวเราะให้กับนักศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรม โดยผู้ที่ชนะจะได้เค้กเป็นรางวัล หลังการแข่งขันยังมีการแจกเค้กที่ทำจากฝีมือนักศึกษา จากคณะคหกรรมนำมาแจกให้กับครูและนักศึกษาชิมความอร่อย รสชาติหอมหวาน นายภักดีพรหมเกิดผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษากาญจนบุรีกล่าวว่า สำหรับงานเทศกาลเค้กปีใหม่ของวิทยาลัย จะมีการจัดขึ้นทุกปี แต่ช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมามีโควิดแพร่ระบาด จึงได้จัดขึ้นในปีนี้อย่างเต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่ง จะมีการจัดจำหน่ายเค้กปีใหม่ เริ่มตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึงวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจะให้นักเรียนทุกสาขาวิชา ได้นำเอาความรู้ที่ได้ศึกษามาทางด้านวิชาชีพ นำมาใช้ในชีวิตจริง ตั้งแต่การจัดทำแผนธุรกิจ การประชาสัมพันธ์ การจัดซื้อวัตถุดิบ การคัดเลือกวัตถุดิบ การผลิตเนื้อเค้ก การแต่งหน้าเค้กประเภทต่างๆ รวมไปถึงกระบวนการขนส่ง และการลำเลียง และยังมีการหาออเดอร์เค้กโดยให้นักศึกษาทุกคนมีรายได้ในระหว่างเรียน และยังเป็นการปลูกฝังให้เป็นผู้ประกอบการ ซึ่งนักศึกษา จะได้นำไปใช้ประกอบอาชีพในอนาคต นายภักดีกล่าวเพิ่มเติมว่าสำหรับเค้กปีใหม่ สามารถสั่งจองได้กับนักศึกษาของวิทยาลัยอาชีวศึกษากาญจนบุรีทุกคน โดยจะรับออเดอร์ตั้งแต่วันนี้ ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ก็จะมีเค้กเนยสดมีสามรสชาติ คือวานิลา กาแฟ ช็อกโกแลต และมีการแต่งหน้าสองแบบ คือหน้าแยมและหน้าครีม ราคาปอนด์ละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท สำหรับเค้กเนยสด ราคานี้ถือว่าถูกที่สุดแล้ว ส่วนเค้กช็อกโกแลต ราคาปอนด์ละ สองร้อยบาท ใครสะดวกจะมาซื้อเองก็จะมีขายที่หน้าร้าน ด้านหน้าวิทยาลัย เริ่มขายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถ้าสั่งเยอะทางวิทยาลัยก็จะมีการลดราคาให้ด้วย และมีบริการส่งถึงที่ให้อีกด้วย ขอเชิญชวนให้ชาวกาญจนบุรี และนักท่องเที่ยวที่มาพักผ่อนที่จังหวัดกาญจนบุรี ร่วมอุดหนุนเค้กปีใหม่ หนึ่ง ได้ความสุขทั้งคนให้และคนรับ ส่วนนักเรียนนักศึกษาที่จำหน่ายได้ก็จะมีรายได้ปอนด์ละ สิบ บาท เป็นรายได้ระหว่างเรียน ตามสโลแกน เค้กเนยสดสะอาดสดใหม่จากเตาทุกวัน ราคาย่อมเยา สุขใจผู้ให้ถูกใจผู้รับ สุดท้ายฝากไปยังหน่วยงานต่างๆ นอกจากในช่วงเทศกาลแล้วทางอาชีวศึกษากาญจนบุรี ยังรับออเดอร์ในงานพิธีต่างๆอีกด้วย ของว่างการประชุมสัมมนาของหน่วยงานต่างๆ สั่งมาได้มีนักศึกษาไปบริการให้ภายในงานเช่นกัน
ในอาชีวศึกษาในช่วงเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่ มีกิจกรรมอะไรเด่นๆบ้างครับ
อ๋อครับ ปีนี้วิทยาลัยอาชีวศึกษากาญจนบุรี จัดโครงการเทศกาลเค้กปีใหม่ครับ โครงการเทศกาลเค้กปีใหม่นี่เป็นการจัดโครงการเพื่อบูรณาการการจัดการเรียนการสอนในสาขาวิชาชีพต่างๆที่นักเรียนจัดการเรียนการสอนได้ร่ำเรียนมานะครับ มาบูรณาการเป็นรูปแบบของทำเป็นโครงการก็คือจะทำเค้กและจำหน่ายเค้กช่วงปีใหม่ ซึ่งการจัดทำเค้กปีใหม่ในแต่ละปีนี้วิทยาลัยอาชีวศึกษากาญจนบุรีเนี่ยก็ถือว่าเป็นวิทยาลัยที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับในสองปีที่ผ่านมาอาจจะจัดได้ไม่เต็มที่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับแต่ปีนี้เนี่ยสถานการณ์ได้คลี่คลายลงนะวิทยาลัยอาชีวศึกษากาญจนบุรีจึงกลับมาจัดอย่างเต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งนะครับคือโครงการนี้เนี่ยเราเริ่มตั้งแต่การจัดทำแผนธุรกิจให้นักเรียนได้รู้จักทำแผนธุรกิจแล้วก็การเขียนโครงการนะครับแล้วก็ ตลอดถึงการวางแผนแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับประชาสัมพันธ์แล้วก็จัด หาซื้อวัตถุดิบ นะแล้วก็ผลิตเนื้อเค้ก แล้วก็มีการพักเค้กลำเลียงเค้กนะครับ แล้วก็มีการแต่งหน้าเค้กซึ่งแต่ละ สิ่งที่ทำเนี่ยจะแบ่งออกเป็นจุดๆเพราะว่าเราทำเยอะนะครับจุดผลิตเนื้อเค้กก็จุดหนึ่งผลิตพักเค้กก็อีกจุดหนึ่งแล้วก็ลำเลียงลำเลียงก็เราก็ใช้นักเรียนนักศึกษาที่เรียนสาขาด้านโลจิสติกนะครับ มาบูรณาการนะแล้วก็ นอกจากนี้ก็จะมีจุดแต่งหน้าเค้กแต่งหน้าเค้กก็จะมีแต่งหน้าแยมแต่งหน้าครีม นะครับ หลังจากนั้นก็มีการ มีฝ่ายสต็อกนะครับ สต็อกแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็แบ่งไปจำหน่ายที่หน้าร้านนะครับซึ่งซึ่ง ร้านของ วิทยาลัยก็จะอยู่ที่ด้านหน้านะครับด้านหน้า ติดกับถนนใหญ่นะครับ นอกจากนั้นอีกส่วนหนึ่งก็คือให้นักเรียนเนี่ยได้มีโอกาส หา ออเดอร์ก็คือจำหน่าย หาลูกค้า สั่งจองนะครับแล้วก็ นักเรียนก็จะได้มีรายได้ระหว่างเรียนด้วยเพราะว่าวิทยาลัยก็จะจัด ปันผลให้กับนักเรียนตามจำนวนที่จำหน่ายได้นะครับ ฉะนั้น นักเรียนทุกสาขาวิชาไม่ว่าสาขาวิชาอาหารและโภชนาการ สาขาการโรงแรมสาขาโลจิสติกสาขาบัญชีสาขา ศิลปะ สาขาคอมพิวเตอร์สาขาการตลาดอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะได้มีส่วนในการที่จะ นำความรู้ที่เขาเรียนมาเนี่ย มาบูรณาการใช้ในการจัดโครงการนี้ นะครับ
ข่าวภูมิภาคกาญจนบุรี ปรีชาไหลวารินรายงาน